Hold me close till I get up.
ค่อยๆศึกษาไปเว้ย เล่นพร้อมกันนี่ เล่นพร้อมกันก็ศึกษาไปพร้อมกันนี่แหละ ไอ้นัทยังไปป้วนเปี้ยกับหีบอีกเนาะ
ก็โดนทุกรอบ
เปิด มันมันเปิดไม่ได้
ได้
อ้าว จริงเหรอวะ เปิดไงวะ
มึงอัพมึงอัพ skill มันเว้ย skill บนหีบอันแรกอ่ะ
อ้าวเหรอไว้กูไม่ได้อัพว่ะ
เออ skill บนหีบ
ไอสัตว์สายสายขี้งกอย่างมันต้องอัพ <laughs> มันมันมีอะไรไว้นัดข้างในอ่ะ
ไม่มีปืนให้อ่ะ
อ๋อได้ปืนได้ปืนมาเลยดีว่าเย็ดโดถึงว่า
เนี่ยมันได้ปืนที่มา บางคนใช้ปืนอะไรก็ไม่รู้แม่ง อะไรเนี่ย
โอ้โหเห็นไหมลิงกูเก็บเรียบ จับว่าแจม ตบเรียบ อาวุธเลเวลสามชั่วคราวเหรอ เฮ้ยเอาดิ เออเอามาก่อนเอามาก่อน เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอะ เอามาก่อนเว้ยหน้าไม้ ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไร อ่าไอ้เชี่ยนะเขาวิ่งไปไหน
เอ้ยกระสุนจะเก็บเลยนะไม่รู้กระสุนจะเก็บ
เด็กแรกไม่มีหรอก เด็กแรกปกติมันก็มีให้ให้ใช้แค่ปืนพกไม่ใช่เหรอ ด่านสามด่านสี่นู่นแหละ
ก็ไม่กดสักทีอ่ะเรา อะไร
<laughs> แค่ข้างล่างมีอะไรวะกูเห็นแบบ อ๋อไม่มีอะไรเว้ย ตบดิ้น ไม่มีเฮียอะไรเลยโอ้ขอบคุณมาก มีแล้วนี่ ไม่มีทางพิเศษเลยเหรอวะ
มีดเว้ย
ตามเข้าบ้าน
อ๋อมีดเหี้ยนี่ แกก็มันดีด้วย
อะไรของมึง แรกๆมึงยังโวยวายอยู่เลยอีกสัตว์ เหี้ย เดาใจมึง
ถ้าเกิดมันใช้มันโดนกูไง
เดาใจมึงยากจริงๆเลย
เกิดมันใช้มันโดนกูถ้าเกิดกูใช้อ่ะโดนอื่นกูสนเลย
อะไรวะ
โหลเองแล้วกัน
ผีเข้าผีออกเหรอ
เออไอ้เหี้ยอะไรของมันวะเนี่ย ติดอะไรวะโอ้
เป็นมีดไฟเว้ย
ไม่ได้แบบวะ
บาด วันนี้พิษไม่ได้ก็เอามีดไฟเองแม่ มีดไปยังอ่ะ
แสงเว้ย มีดแห่งแสง จัดมา
ก็มีดไฟ มีดไฟ
เหี้ยตกใจสัตว์ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาหีบแดงกันเหรอวะรีบกันจัง
แดงเหรอ แสงเลย
เฮ้ยรอบนี้ไม่มีห้องพิเศษเลยเหรอเอาจริงเหรอ
เฮ้ยเล่นดาบนี่ว่า ว่า
แต่ดาบเขา
มีดาบด้วยเหรอวะ
เนี่ย
เอ๊ะส่งไปอินกลับไป
รถรีโหลด ปืนถึงแสงอ่ะเอานี่ดีกว่า ไป
เร็วดิ ไหนคุณคุณเนี้ย หมดสักทีดิ
ลีลาเยอะชิบหายเหี้ย
พี่ ถือดาบนี่ต้องแนวหน้านะ
เฮ้ยเหี้ยไม่
ไปเดียวเลยนะ
ไม่ใช่ Left โฟร์ Dead เอ้ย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 แต่แต่เกมนี้มันก็ถือดาบต้องแนวหน้าจริงว่ะ
เปิดก่อนได้เปรียบ
เฮ้ยเหี้ยแตกแล้วเหรอ
ด้วยความแรงของดาบพิทักษ์เป็นไง
โลแตกไอ้เหี้ยโอ้ยนะแม่งสุดยอด
ถูกปะ
มันมีพวกระเบิดเว้ยอ้นพวกระเบิดช่วยได้อยู่
เฮ้ยเอาเฮ้ยไม่ใช่พวกกูนี่หว่า
หน้าเทาเลยหน้าเทาเลย
เชี่ยไม่ใช่ Left โฟร์ Dead ไอ้สัตว์หน้าเทา
หน้าไปเทาได้ไงเลือดกูเหลือหนึ่งอ่ะไอ้เลือดกูเหลือ
มีอะไรไหม ขโมยมีหีบเว้ย อืม ไป บาย ตอนนี้กูปกติกูชอบอะไรที่เป็นสายฟ้าอยู่แล้วอ่ะ
เอ้ย มีกัดก่อน
อืมเอาเก็บเร็วสี่ได้แค่นี้ว่ะ ความเสียหายสายฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่จะสร้างทำให้ ช็อคโอเค พอกับปืนเลยเว้ย เพิ่มความเสียหายให้เอฟเฟกต์เผาไหม้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเค แสดงว่ามึงจะ spark สินะ ได้ โอเค พร้อมลุยกันหรือยัง <laughs>
แบบ
ไป
เบื่อหน้าบอสตัวนี้กันหรือยัง หนักนี้ดีกว่า
ถ้าเบื่อแล้วก็รีบไป
ไม่มีปืนดึงดูดอีกแล้ว
โอ้โหโหโหฮ่าอืดดิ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  อืดดิ อืดดิอืดดิ อืดเด้อดิ อันนี้ก็ยัดเข้าไปอีกให้มันอืด อืดอืดอืด เอ้ย แม่งเอ้ยไม่ทัน ไม่นึกจะกระโดดมาทางกู ไอ้นัดโดน
ไปดักแล้ว
ปาไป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  ปาไปปาไป ไอ้เหี้ย
ได้ไหม ลุกขึ้นมาได้ไหม เรียบร้อย เค โอ
เฮ้ยรอบนี้ไอ้นัดอยู่ว่ะ
ร้ายกาจ
ไม่รู้เขาไปแอบอยู่ตรงไหน
<laughs> เฮ้ยรอบนี้ไอ้นัดอยู่ ไอ้นัดอยากอยู่ <laughs> เน้นปืนสายฟ้า